สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนมก็จะมาแนะนำในซีรีส์ของ Cathydoll Pure Milk Shine ค่ะนี่นะคะ มีผสมจากโปรตีนน้ำนมแท้จากเกาหลีค่ะ แล้วก็มีกลูตาอาบูตินค่ะ เพื่อช่วยความขาวกระจ่างใสให้กับผิวค่ะ ซีรีส์นี้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Cathydoll Pure Milk Shine Milk Body Scrub ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสครับเนื้อเจลค่ะ เจลสครับตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อเจลใสค่ะ เนื้อเจลใสแบบนี้ ค่ะ สครับตัวนี้นะคะก็จะช่วยกำจัดเซลล์ผิวเก่าค่ะ เพื่อกำเนิดเซลล์ผิวใหม่ที่ขาวกระจ่างใสกว่าเดิม เนื้อเจลก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะ ใช้เมื่อตัวแห้งนะคะ ถูไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นเป็น ขี้ไคลของเราออกมาแบบนี้ค่ะ
Wow!
สาวนะคะที่ชอบกลิ่นหอมของน้ำนมค่ะ และชอบความขาวกระจ่างใสของผิวนะคะ ก็แนะนำเป็นซีรีส์นี้เลยค่ะ Cathydoll Pure Milk Shine ค่ะ ขอบคุณค่ะ